ส่วนช็อตเด็ดวิกหมอชิตวันนี้นะคะ มีมวยไทยมันๆจากช่องเจ็ดสีมาให้ชมเช่นเคยค่ะ
มาแล้วยกหกวิกหมอชิตสัปดาห์นี้ครับ วังจันน้อยสิทธิ์อู้บนกับคมเพชรเล็กนอสีพึ่งกรรมการสับมือให้โชค วังจันน้อยเดินดีดแข้งขวาขณะที่คมเพชรเล็กนั้นก็ตั้งรับเอาไว้ จังหวะนี้ดีดแข้งซ้ายแหมแต่ว่าโดนพลิกล้มลงไป กรรมการดึงออกมาให้ต่อยต่อ วังจันน้อยนั้นเตะขวา เตะขวาอีกทีหนึ่งแล้ว ต่อยขวา คมเพชรเล็กนั้นทำอะไรไม่ได้แม่โดดแทงลูกนี้ แต่ว่าโดนจับทุ่มลงไป วังจันน้อยเตะซ้ายสองที แล้วก็จับบิดเตะซ้ายอีกแล้ว เตะซ้ายอีกทีหนึ่งเลือกเตะเลย โอ้โห ลูกนี้แทง เตะซ้ายเอ้า โดนเข้าไปเต็มๆอย่างนี้ นี่แหละครับช็อตเด็ดวิกหมอชิต